โอเคนะครับผมวันนี้ก็ผม GTO TV นะครับผมรายการที่ มีสาระนิดนึงครับผม วันนี้ครับเราจะมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ เติม150 บาทนะครับผม แล้วจะมาแจกของกันนะครับผม คือ ไม่แน่ครับผมจะแจกหรือเปล่าผมจะแจกเป็น เดี๋ยวค่อยแจกครับผมเฟซผมชื่อว่าอิดนะครับผมขอเป็นเพื่อนได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเชิญเข้ากลุ่มหมดเลยอ่ะ แต่คุณต้องทักผมมาก่อนนะว่าอะไรคนไหนเป็นคนไหนผมจะได้ชวนเข้ากลุ่มได้ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยผมจะมา พูดง่ายๆเลยอะ ใครเล่นเกมนี้บ้าง แล้วชวนผมเข้าทีมหน่อยสิ ชวนเข้าทีมอ่ะ ตอนนี้ยังไม่มีทีมเลย ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆก็ย้อนกลับดูได้นะครับผม เชียบเดี๋ยวจะรีวิวปืนหน่อยดิ นี่ ปืนนี้เฮียไม่ค่อยแรงอ่ะ ไป ผมต้องซื้ออะไรดีนะ หน้ากากว่า 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27หรือ เนี่ยมันคืออะไร สู้ไม่ซื้อ ไม่ชอบ ไอ้เหี้ยกูสงสัยอย่างหนึ่ง กูซื้อตัวละครผู้หญิงมาทำไมอยู่ฝั่งนี้วะไอ้เหี้ย ต้องเปลี่ยน วันนี้ ทุกคนตอนนี้อยู่อันนี้โอ้ แม่ นะครับกลุ่ม ชื่อกลุ่มว่า5นะครับผม ใครอยากติดตามดีมทีวีนะครับผมเดี๋ยว อันนั้นให้นะครับ จะปรับให้เป็นโหมด สร้างสรรค์อะ ทำละไง เฮ้ยอะไรไม่รู้ <laughs> มาเล่นกันได้ อาจจะอัดคลิปมันอาจจะแบบ กดผิดนะขอโทษด้วยนะครับ กดผิดอ่ะ อัดแค่5 6 7 นาที เอากูมอไปก่อนเนาะ โอ้ย ขอนั่งก่อนเนาะ เฮ้ยเหี้ยมันเป็นระเบิดได้ไงวะ โอเค เฮ้ย กูคิดว่าศัตรู อ้าวเฮ้ยโอ้โหแม่ง เย็ดเด็ก โอ้ยอาจจะกระตุกไอ้เหี้ยมึงอันนั้นทำไมวะ ทักคำข่วยอะไรเฮ้ยโทษครับที่มีคำหยาบ ที่มีคำหยาบและความหยาบคายและเนื้อหาที่เหมาะสม เอ้าไอ้เหี้ยดาบไลท์ไซเบอร์มิกเอ้ย สมองไปหมดละ เก็บก่อนไอ้เหี้ย มีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วย มันมาตรงไหน โอ้ย โอ้ยโอ้ย สมองไปหมดแล้ว โอ้ย เอ้ยโอ้ยสัตว์ มึงมาสิสัตว์ ไอ้สัตว์กูลืมไปอยู่ตรงนู้นเลยมันเยอะๆ มึงมามึงมา อย่าให้กูอะเลอะอันนั้นก่อนนะไอ้สัตว์กูอัดคลิปอยู่แหลกแหลกอยู่ มึงมา มึงมามึงมามึงมา ไอ้เหี้ยโป ไอ้สัตว์ลอยได้หรือว่ากูแหลกวะ ไอ้นี่หลายครั้งแล้วนะ หลายครั้งหลายคราวแล้วนะ ตูม <laughs> สองตัว เก็บเว้ย เก็บ เก็บ เฮดช็อต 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 เย็ดโคก เย็ดโคก จะเอาไงครับผม จะเอาไงครับผม เอ้ย ดิ กูเห็นคนแล้ว อ้าวโห หงายหลังเลย เอดี ขึ้นไปหน้าเอดี ส่องดู กูเฟี้ยวหลังเลย แม่งมันต้องมาหลังแน่เลย โอ้ย เห็นแล้ว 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 โอ้ย อุ้ย ชนะเว้ย โอเค มาแล้ว